สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนกนะคะในช่องสีนก Channel นะคะ ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสีนก Channel ด้วยนะคะ
ยายไปดำหน้าโอ้ไปเกี่ยวข้าว
วันนี้มาหายายขวัญเนาะ ค่ะกำลังจะไปเกี่ยวข้าวค่ะ วันนี้มาหายายขวัญ อ่าสูตรหวยยายขวัญได้มาแล้วห้างวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่หกเราก็เลยมา ถามยายขวัญนะคะ ว่างวดนี้ได้หรือยังหรือว่าได้มาตัวไหนนะคะ ส่วนมากจะเป็นล่างอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องกลับเหมือนกันค่ะ งวดที่แล้วก็ให้ สี่เก้า กับ สี่หก มานะคะ ก็ออกมา สี่หก เต็มๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปถามยายขวัญเลยนะคะ โอ้ย ใส่กันนะ
นั่นละ ซุ่มเก่า
อ๋อ นี่บ่
เรื่อง
ยายขวัญสิไปเกี่ยวเขาเนาะค่ะ
วัดเขียน เก็บไปเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาซอยป้า
นี่เด้ อันนี้สถิติบ่ที่หายมา
นั่นแหละซุ่มออกมาแล้วซุ่ม
ล่างเน้นๆ หายมาตั้งแต่สิบหกกันยาเนาะค่ะท่านผู้ชม
ที่
ก็
ที่ตัวเด่นมันคือหาหกมันออกหาเจ็ด
หาเจ็ดให้เทละสองคู่บ่
เออ เทีละสองคู่
ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าแปด อันนี้งวดสิบหกตุลาคมนะคะ ให้สามหกกับสามแปด
หาสามหกตัวเด่นแต่ว่ามันออกสามแปด
ไม่ต้องกลับแม่นบ่
บอเลขเป็นหลักเลขเพิ่นบ่ค่อยกลับ
อืม บ่กลับเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็งวด หนึ่งพฤศจิกายนหกสามก็ให้มาสี่หนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์ออกสี่ศูนย์เนาะค่ะ ส่วนลายอันนี้จะเป็นตัวรองแม่นบ่ข้างหลังนี่อ๋อ
ตัวร่องออกตัวร่องหลายนี่ออกตัวตัวเน้นนี่คือหาเก่านั่นออกจังตัวออกตัวเน้นแท้
ตัวเด่นจะเป็นทางหน้า อ๋อ ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ตัวร่อง
ค่ะ แล้วก็มางวดวันที่สิบหกก็มาสี่เก้าสี่หกคืองวดบางหันเนาะ
วันวันหนึ่งหั่น
ออกสี่หกเต็มเต็มยายขวัญก็ได้ไปหลายอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
หลายชายเครื่องขาดเนี่ย
ค่ะจือเลขอัน แล้วงวดนี้เด้ท่านได้ได้บ่
วันนี้ก็ได้แล้วอันนั้นมันตัวน้อยมันตัวน้อยเพิ่นก็เลยบอกลืบ
อันนี้ยังสัน เอาเขียนให้ตัวใหญ่ๆในสันอ๋อ ค่ะ
นี่มันตัวน้อยเพิ่นก็เลยลืบเอานี่
เป็นลูกเป็นนันสูตรคำคำนวณแม่นบ่
แล้วแก คำนวณ
อืม
อาจารย์ท้องฟ้าขาดชื่อเพิ่นอันผู้
อาจารย์ท่องฟ้าขาด
คู่คู่ที่เรียนมา
ค่ะ
คู่ที่เพิ่นนั่นน่ะบัดนี้มัน มันมาหาแห้ง
ให้เด่นบ่
ถ้าถ้ากลับก็ได้เด้องวดนี้เด้อสามหาหาสามคือตัวเน้นเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
สามหาหาสามคือตัวเน้น
บ่บ่มีตัวรองบ่
มีตัวร่องก็มี
อ๋อ จะเขียนให้อยู่
ตัวร่องมีอยู่
ค่ะ
นี่ตัวร่อง
อืมค่ะ
บัดนี้มันมาหาสองตัว
มันมาหาสองโซนบ่
มันก็เลยเน้นหาเน้นหา
อืม
อันนี้ อันนี้กลับก็ได้นี่หาสามนี่เพราะว่ามันมันมาแห้ง
ค่ะ
มันมาแห้งคือหาสามล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว มาแห้งคือหาสาม
มาแห้งคือหาสาม
อืม ค่ะค่ะ
ตายายก็ซื้อไปแล้วล่ะเพราะว่า
ค่ะ
ซื้อแล้ว
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
สำหรับงวดหนึ่ง
เอาเอาเลขปู่นำบ่เพิ่นฝากมาตัวเดียวคือกันข้างล่างคือกัน
เอาเอาเอาสั่น
เพิ่นฝากมาตัวเดียวเพิ่นว่า
เลขปูบ่
อัน เลขปู่อันนี้เพิ่นฝากมาตัวเดียวนี่
อ่า
ของเพิ่นกับล่างคือกันนี่ เพิ่นได้ยินว่า อันแม่ขวัญมักหาเพิ่นก็เลยฝากไปนำแหน่เพิ่นว่าอืม
อ๋อค่ะค่ะ
นี่ของเพิ่นเด้อนี่ของปู่เด้อตัวเดียวนี่
สำหรับเลขปู
อืม
ฝากยายขวัญมาคือหาซองล่างตัวเดียวเนาะค่ะสำหรับสูตร
อืม
สูตรของยายขวัญ
ห้าสาม
แม่นบ่ สูตรคำนวณงวดประจำหนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามก็มีห้าสามเด่นเลยค่ะหาสามล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
งวดนี้กลับได้เด้อ
กลับได้แม่นบ่โอเค
คันอยากกลับก็กลับได้
แล้วก็ตัวรองเป็นหาหกหาห้า
เพราะว่ามัน มันเป็นตัวเด่น
เนาะค่ะ
สุเทียบ่ให้กลับชุดนี้เพิ่นว่ามันมันมาของเจ้าหนึ่งหั่นเพิ่นว่ามาสามแห้งเพิ่นว่ามีมีสิทธิ์ออกสามหาได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย อันนี้ก็เอาของเพิ่นมาใส่กัน แต่ว่าของยายนี่หาสามตัวเดียว
อ
เพิ่นก็เลยืว่า
ม
ขอฝากนำแหน่ของเพิ่นเป็นหลักคือกันสามหา
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเลยว่าเอาใส่ใส่ให้นำแหน่
อืม
แต่ว่าว่าเพิ่นยายควรกันเน้นหาสามสามหาเลย
เน้นหาสามสามหาเลยบ่ล่างอย่างเดียวบ่ขึ้นบนแม่นบ่
อืมอืม ล่างล่างเดียว ของลุงดอกเพิ่นว่าของเพิ่นเป็นหลักสามื
อ ม
ของยายหาสาม
ค่ะค่ะให้เป็นแนวทางเนาะ
แต่ว่า ให้เป็นแนวทางมันบ่เคยกลับจักเที่ยเลข
อืมงวดนี้งวดที่หกเนาะ
เลขของยายนี่ งวดที่หกแล้ว
ค่ะสำหรับสูตรของยายขวัญเป็นล่างอย่างเดียวอืมค่ะค่ะ
เป็นล่างอย่างเดียว อืม ถ้าผู้ใดอยากซื้อบนก็เพิ่นซื้อก็บ่ว่ากันราคาเพิ่นมักบน
ค่ะ
แต่ว่านี่มันเป็นล่าง
อืม
มันเด่นห้าก็เป็นหลักนำก็เด่นห้าจังว่าเออเป็นเด่นห้าก็จังว่าได้เอาห้าห้าใส่ไว้ให้เพิ่นเบิ่งนำ
โอเค เด่นหารบ่หลักสิบเด่นหา เขาอยู่แต่ว่านกนกมักหาหกนี่
ตัวรอง ตัวรองบ่
แม่น
นี่ตัวรอง
รองมันบ่
ตัวนี้ตัวรอง ตัวเด่นคือตัวนี้
ค่ะโอเคเนาะ
แล้วสิไปดำหน้าซะนี่โอ้
โอ้ยไปเกี่ยวเขา
<laughs>
คือไปดำหน้าอีหยังอยู่ไปเกี่ยวเขายายขวัญก็ได้
สิไปเกี่ยวข้าวซะนี่
ค่ะ
ป้าเพิ่นจ้างคนบ่ได้หลายก็เลยสิซอยเพิ่น
อืม
หมดครอบครัวน่ะแต่ว่าแม่น้องเกดเพิ่นสิไปทีหลังก็เลย
ค่ะ
นี่พอดีนกมาทันพอดีไข่ตัวนกมาทันยายว่าสิบอกตอนแลงพุ่นล่ะมาทันก็นั่นไปเลย
จ้ะ งวดนี้ปล่อยปล่อยก่อนเนาะค่ะบัดทาก็ก็คือสิบ่ดังดอกเนาะ
ไอ้ ปล่อยแล้วเด้ สิคือสิบ่ดังดอกเพราะว่าบ่ได้ยินว่าจั่งใด
ค่ะ ฝากหาซื้อเนาะลอตเตอรี่ก็กำลังสิเอามาขายน่าจะบ่ทันมาดอกมั้งเว้ยนี่ยี่สิบมาแล้ว
อืม อืม
เนาะค่ะท่านผู้ชม
อันใดมาแล้วลอตเตอรี่มาแล้วได้สั่งเพิ่นแล้วซื้ออยู่
อืม ค่ะ
มักมักตัวเดียว
งวดว่างหั้นก็ถูกอยู่เนาะได้หลายอยู่เต้นดงๆโอ้เขาเจ้าว่า
เต้นโด่งๆแต่ว่าจ่ายครึ่งค่า
มัก มักยายขวัญเต้นว่าซั้นเด้เนาะ
อืมจ่ายครึ่งค่ะ
ค่ะ
คันบ่จ่ายเครื่องค่าก็สิไคอยู่นั่นแหล้ว
อืม
อืม อันนี้ก็ลองเบิ่งให้
ค่ะ ลองเบิ่งเนาะ
ท่านผู้ชมเพิ่นลองเบิ่ง มันถือว่าถือมาหลายงวดแล้วเท่านั้นล่ะ
ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
หนักใจแต่ว่ามันถือมาหลายงวดล่ะ มันบ่เคยพลาดจักเที่ยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าที่มันพลาดมันก็พลาดมาแต่พู้นล่ะแต่โดนแล้ว ที่ว่าปีหนึ่งสิมีสองเที่ย
ค่ะ
เท่านั้นล่ะ
บ่เคยพลาดแม่นบ่
บ่พลาดนี่บ่แม่นพลาดแบบนี้เดะ บ่แม่นพลาดแบบ แบบคือว่าพลาดบ่แม่นว่าบ่ถูกเดะ ถูกอยู่แต่มันเป็นตัวกลับ
อืม ค่ะถูกอยู่แต่เป็นตัวกลับเนาะ
คันพลาด
คันพลาด
ถูกอยู่แต่ว่าเป็นตัวกลับบ่แม่นพลาดแบบว่าบ่ถูก
อืม ค่ะ
ถูก
ก็ให้มาหลายงวดแล้วเนาะ
อืม หลายงวดแล้ว
แต่ว่าสรุปมาให้เน้นๆก็แค่ห้างวด งวดนี้เข้างวดที่หก งวดประจำหนึ่งธันวาคมหกสามเนาะค่ะ
งวดที่หก
ให้แค่สองคู่เนาะค่ะแต่ว่า
ให้สองคู่
งวดนี้ให้ให้สาม เด่นก็คือมีห้าสาม
คือ
เอาทวนให้ท่านผู้ชมก่อน เด่นก็คือมีห้าสาม สามห้ากลับได้เนาะค่ะ
กลับได้
เฉพาะล่างเนาะแต่ว่าตัวรองเพิ่นก็ให้มานี่ค่ะ
เฉพาะ
ห้าหก
ห้าหก
ห้าห้าเนาะค่ะ
ห้าห้านี่คือมันมาชนกันก็เลย
ค่ะ อันนี้เพิ่นมักหลักห้า อันนี้ปู่ฝากมานะคะปู่ฝากมา
มามันมา อันนั้นปู่ฝากมาห้าสอง
อาจารย์ของยายขวัญฝากมาเนาะค่ะห้าสอง
จานเพิ่นฝากมาเพิ่นว่าเอาไปให้เพิ่นนำแหน่
แต่ว่าสูตรคำนวณนี่ยายขวัญก็เรียนมาเนาะค่ะยากอยู่เฮ็ดเบิดคืนกว่าสิได้ว่าซั้นเดะค่ะ
เรียนเรียนนำเพิ่น
ฮ่าฮ่า
<laughs> เรียนนำเพิ่นมา อาจารย์ท่องฟ้าขาดชื่อเพิ่น
ค่ะ อาจารย์ท่องฟ้าขาดติ
เพิ่นบ่เปิดเผยง่ายๆดอกเพิ่นเป็นคนง่ายๆกินง่ายนอนง่าย
เอาค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นบ่ได้เป็นคนพิถีพิถันอิหยัง
อืม ค่ะ
กันให้เพิ่นค่าข้าวต้มขนมเพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าเอ้ยเอามาให้เฮ็ดหยังให้เพิ่นถูกโลดอยากให้เพิ่นถูกอยู่ดอกว่าซั้นเดะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เพิ่นก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ
ยายขวัญก็มาแบ่ง
ให้เพิ่นก็กินน้ำขวดซื่อซื่อ
แนวทางให้เนาะค่ะท่านผู้ชม ลองเบิ่งนะคะ
ลองเบิ่ง
ก็เข้ามาหาหกงวดแล้วก็บ่เคยพลาดจักเทื่อเนาะ งวดนี้บ่แน่อีกแล้ว โดดดงๆอีกซะเนาะ
<laughs> ให้โดดอีกแน่ติ
ค่ะ
นั่นล่ะ
เนาะ เนาะ
นั่นล่ะเมื่อคืนนี่หนูหนูกลับบ้านไปแม่นบ่
จ้ะ
ไอ้ดอนก็โทรมาเออโทรมาแม่เบิ่งหยังมันสิหกทุ่มแล้วห้าทุ่มกว่าเมื่อคืนนี่
อืม <chuckles> <chuckles> เออ
ไอ้ดอนโทรมา
ค่ะ
ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยถามหานกอยู่
อืม นกเมียแล้ว
อันนั้นเลยว่านกเมียแล้วนกมากินหมูกระทะซื่อๆแต่ว่าเพิ่นก็ถามยายอยู่ยายก็บ่ทันได้ก็เลยบอกเพิ่นว่าบ่ทันได้
ค่ะ อืม
บ่ทันอันนี้คักก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ อืม ค่ะ ฝันดีบ่
เพิ่นก็เลย
เมื่อคืนฝันดีบ่
เว้าพื้นฝันนั่นฝันแต่
ฝันแต่เลขออกพู้นบ่
แต่ทีแรกพู้น แต่เลขออกใหม่ใหม่พู้น
อืม
บัดนี้พอดี ฝันแล้วก็เลยคิด คิดว่า โอ้ คำนวณเลขเบิ่งกันนะ นั่นน่ะ
ค่ะ
เลขออกได้สองมื้อเนาะ
ค่ะ
คำนวณไว้เบิ่งกันนะว่าซั้น เลยได้ห้าบัดนี้ ก็เลยได้ห้า
เออ ก็เลยได้หา
เลยได้ห้าก็เลย เลยคำนวณมาเรื่อยเรื่อย อืม
<laughs> ไอ้ประหัสมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้คุณ พหัสมาแล้วพหัสทา
ครูเฮาแล้วเด้พุ่นน่ะเฮามาถ่ายคลิปอยู่ <laughs> เอาเนาะค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
อืม <chuckles>
เอาเว้าความฝันให้ฟังก่อนแหน่เถาะ
หา
บ่หั้นนี่แหม
ความฝันหั้นติ ฝันว่าปู่เพิ่นมาถึงบ้าน
ค่ะ
ว่าเป็นจั่งใดน้อว่าซั้น คือได้เรือนหลังนี้
จ้ะ
ได้ยินว่าเรือนหลังนี้มีโชคแท้น้อว่าซั้นเดะ เพิ่นว่า
จ้ะ
ก็เลยว่ามีโชคอยู่ข้าน้อย ได้มาอยู่บ่เลยว่าถามเพิ่น
อืม ค่ะ
ก็ได้ยินข่าวแล้วจั่งว่ามาว่าซั้น เพิ่นก็เลยว่า
จ้ะ
ข้างของเพิ่นหั้น เพิ่นเว้าเนาะ เว้าตามเพิ่นเว้าเนาะ
ค่ะ
ของเพิ่นหั้นบอกว่า ได้หยัง ก็เลยว่าได้ห้า ห้าเป็นหยัง
ค่ะ
ห้าเป็นหลัก หลัก
หาเป็นหลัก
บ่บ่ พระอย่างเดียวเพิ่นว่า
ถ่ายอย่างเดียวบ่
ก็เลยว่า
นี่ตั่วซั้น
มันก็เลย ของยายนี่คือมันเคยเป็นหลัก ก็เลยเอาหลักเลย
อ๋ออั่นฝันก็ได้ว่าหาหาเป็น
ก็ ว่าเชื่อเพิ่นบ่เชื่อ
อั่น หาเป็นหลักแม่นบ่
หลักเป็น ห้าเป็นหน่วยเพิ่นว่า
หาเป็นหน่วยอ๋อ
ว่าอาจารย์ว่า
ฝันเนาะ
ฝันซื่อซื่อ
อ๋อ ฝันซื่อซื่อแต่ว่าของยายส่วนหลายมันสิเป็นหลัก
อือ บัดนี้เลยไปเสี่ยงเซียมซีก็เลยได้เลขห้ามาแฮ่งมั่นใจแรง
แฮ่งมักแรงติ
ห้าตัวเดียวคือกัน
เออค่ะ
ไปมื้อนั้น
ท่านผู้ชม
อืม
มั่นใจห้าแรงค่ะงวดนี้ยายขวัญ เนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสีนก
อืม
Channel แหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะในการหาแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะ
เอาพหัสคือบ่ลงรถพหัส
ค่ะ <laughs> ถ่ายอยู่เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อจ้า เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ